สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ไม่ใช่เฉพาะแค่คนไทยเท่านั้นนะคะ ที่ต้องคอยกัดหมอนนอนลุ้นคุณนิดวนิดา กับพันตรีประจักษ์มหาศักดิ์ให้มารักกัน เพราะว่ายังมีคอละครจากอีกหลายประเทศทั่วโลก ดาวน์โหลดละครเรื่องนี้มาชมกัน ทั้งซับจีนซับอังกฤษแหมของเขาแรงจริงๆเลย ก็เล่นพ่อแง่แม่งอนกันน่ารักน่าหยิกขนาดนี้จะไม่ให้เคลิ้มยังไงไหวจริงไหมคะ
พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่
เสียงฝีเท้าม้าดังว่า love you love you เหมือนเสียงหัวใจสองดวงของพันตรีประจักษ์และวนิดาผสานกันเป็นหนึ่งเดียว ฉากนี้นายทหารม้าสุดหล่อ โชว์ลีลาง้อภรรยาหวานจ่อยกันริมทะเล แบบกรมประมงต้องเตือนคนดูหน้าจอ ให้ระวังน้ำตาลในเลือดขึ้นตากันเลยค่ะ แถมทั้งคู่ยังดูเหมือนนักขี่ม้าประสบการณ์สูง เพราะควบม้าได้อย่างสง่า ทั้งพูดทั้งส่งตาหวานให้กันแบบมีทักษะ นางเอกสวยเหมือนนางสวรรค์ พระเอกก็หล่อเทวดากลบประโยคทองว่าใครเป็นเมียติ๊กต้องอดทนสนิท เพราะนาทีนี้มีแต่คนอยากเป็นภรรยาพันตรีประจักษ์กันทั้งเมืองแล้วค่ะ
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กของคนสมัยก่อน
ครับ ค่ะมาเก็บเปลือกหอย
ค่ะก็ เดี๋ยวเรามีหลายอย่างเดี๋ยวเราจะมีเล่นว่าว
<laughs> ชวน ครับเมื่อกี้ขี่จักรยานก็ ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ
ค่ะ
ไม่มีหมดแรงครับสบายครับ ลงทะเลกันดีกว่า